สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้ ช่างพงทำอะไรเอ่ย
เปลี่ยนประเก็นฝาสูบครับประเก็นแตก
ช่างพงมี เอฟ ซี ถามมาจาก YouTube ถามว่าแป๊บหนึ่งเราเปิดให้อ่านนะ
สองสองเจ็ด
อืม รู้ได้ไง
รู้ดิผมว่าเปิด
เออ มาตอบคำถามหน่อย
สองสองเจ็ดอะไร สองสองเจ็ดอะไร
มันเบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่
ของผมแรงดันน้ำมันน้อย
อ๋อหม้อลม ถ้าเบรกไม่อยู่แรงดันมันน้อยต้อง
หยุดรถไม่อยู่ต้องเช็คตรงไหนครับ ขอคำตอบฮีโน่สองสองเจ็ดหน่อย
ถอดถอดถอดหม้อลมมาซ่อมเลยครับถอดหม้อลมมาดู
ถ้าเบรกไม่อยู่
ถอดหม้อลมมาดูนะครับ
ใช่กลัวว่ายางหัวหม้อลมมันยางหัวหม้อลมมัน
บอกเบรกไม่อยู่แสดงว่ามันไปธุระ
ผมจะถามปลาหย่องแล้วผมไม่กล้าถาม
เพราะว่าไอ้เบรกมันมีธุระ
หม้อลม อ่าใช่เพราะ
เพราะว่าเอาแน่นอนแน่นอนเลยคือ
คือแรงดันน้ำมันน้อยคือแรงดันจากหม้อลมไปมันน้อยจะไม่อยู่
อ๋อ
ต้องถอดหม้อลมมาดูเลยถอดมาซ่อมเลยเปลี่ยนไอ้ตัว
ต้องถอด
ไอ้ตัวกระโหลกหัวมันไอ้ตัวตัวยิงมันตัวยิงมันน่าจะไปแล้ว
คันนี้เจ้ายักษ์เขียวนะครับ จะคันสิงไฮเทคครับผม คันสิงไฮเทค เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวตีกลวย กระเทยถอดแล้วตีกลวยเลยครับ เปลี่ยนซีลท้ายเกียร์ได้ไหมเนี่ย เกี่ยวไหม
ไม่ไม่เกี่ยวนี่น้ำมันออกจากนี่ไป
อ๋อ
ปะเก็นมันแตกไงมันไหลลงเนี่ยปอมท็อปไอ้ก็
อ๋อ
ที่ที่น้าได้เปลี่ยนเท่าไหร่ มันไหลลงบน
ซีลตัวนี้ได้ป่ะเนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนป่ะเนี่ย
ยัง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 
ตัวปั๊มเนี่ย
ป่ะป่ะเอาเอาตรงนี้อย่างเดียว
ปั๊มก็รั่วนะครับ
เอาเอาตรงนี้อย่างเดียวไปก่อนเพราะว่าตรงนั้นมันไม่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 จำเป็นเท่าไหร่
ช่างพงเราจัดให้ครับ หลังจากเปิดงานปี เปิดศักราชปีใหม่พังพงกลับมา ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ช่างพงเลยครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเพิ่งกลับมาเมื่อวานเมื่อวานซื้อนี่
จะถามปลาหยองแล้วปลาหยองก็
เป็นพวกพวกนี้เป็นที่เช็คหม้อลมอย่างเดียวครับแต่ก็เพราะว่ามันระบบมันควบคุมด้วยหม้อลม
สองสองเจ็ดมันตัวไหน
ฮีโน่สองสองเจ็ดไอ สมอไอนี่ไงเขาเรียกอ่าสมอทอง
สมอทอง
สองเจ็ดรถสองเจ็ดมันเป็นรถเก่าแล้วล่ะรถประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
สมอทองตัวที่ว่ามีป้ายฮีโน่ ฮีโน่ฮีโน่ปีกนกใช่ไหม
ใช่หมอ ปีกนกตัวตัวตัวเก่าอ่ะไม่ใช่ปีกนกตัวใหม่นะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอฟ
ปีกนกตัวเก่าปีกปีกปีกนกตัวเก่า ปีกนกหน้าแดงใช่ป่ะ
ใช่ตัวสมอทอง
เออ
ไอตัวสองสองเจ็ดตัวนี้มันเป็น มันเป็นจริงๆเป็นรถสิบล้อนะสองสองเจ็ดเนี่ย
เหรอ
ใช่
นี่ครับให้คำตอบแล้วนะครับ
โอ้ยเห็นแล้วไม่หมอนมันโอ้ยใหญ่
สองสองเจ็ดเนี่ยมันเมื่อก่อนมันเมื่อก่อนมันดังเมื่อก่อนมันออกมาเครื่องสองสองร้อยกว่าแรงมันมีไม่กี่ตัวละ
ไอ้แน่จะกันเนี่ย
ช่างพงฟิตเครื่องใหม่ครับวันนี้
โอ้ยยังไม่ยังไฟไว้ใส่อ
อยู่
ค่านี่เนาะ ใหญ่ครับ
เอ่อผมก็ต้องขอโทษ
เออ
เอฟซี วันนั้นด้วยนะครับ วันที่ว่าทำคลิปปลา คลิปปลาหยองที่ว่าผมไปว่าว่าอาจจะพูดแรง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
โอ้ยเด้เด้
เกินไปครับผม ผมก็เข้าใจนะครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆผมต้องขอโทษด้วยครับผม
ไปใส่เวลายามมันหาย
อ่าแต่ป่าครับผมเขาหยอกกันได้จริง
ไม่สน
ๆ ครับผม แต่ผมก็เออบางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าผม
ของกระทอกันน้อยๆก็ลอย
ว่าผมทำไมพูดพูดกับป่าหยองแรงจัง เออ ผมก็เข้าใจอยู่
ไหลแล้วเก่าตัว
แต่ป่าป่ากับผมเราเล่นกันได้ไงครับ ผมผมก็เลยผม
ชอบเป็นคนพูดแรง
เออเขาชอบคนพูดแรงครับผม
อุ่นใจ
ดุดัน
แต่
นอนนอนบ่หลับเลยบ่อุ่น
บางคนเขาไม่เข้าใจไงพี่พงษ์ว่า
ไม่เวลาเขาไปจอดอยู่หันเนาะเอาจังได๋มันไปเล็ก
ว่าเราคุยเขาแรงอะไร
เออพวกเราพวกเราคุยกันอย่างนี้
เหยียบกลางลงไปเนาะ
แต่บางคนเขาไม่เข้าใจว่าผม
ปั๊มน้ำมันไอ้
เขาเขาเขาทักมาว่าอะไร
ที่นี่อยู่อ่ะ
เออ มีคนเขาทักมาบอกว่ามัน
ทำได้เป็นเรื่อง ค่อยๆอย่างน้อยนี่
มันไม่สมควรคุยกับผู้ใหญ่แบบนี้
มันมันมัน
อ๋อ
ผมก็เลย
มันธรรมดาเลย
ผมก็เลยต้องทำการลบ
มีปั๊มน้อยๆเนาะไปจอดเลย
ลบให้ครับผม
ข้างหน้าเลย
ผมลบผมลบ ผมลบให้เลย
ก็รวบไปข้างหน้าเลย
ผู้ใหญ่เขาชอบแบบนั้นไง
ข้างหน้าเลย
ผู้ใหญ่เขาชอบแบบนั้น
เออแบบ
เขาชอบหยอกกับเด็กๆอะครับ
น้อง
ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ
อู้ ผมก็ตกลงไปเลยแล้วแล้วขึ้นบ่ได้
ชอบหยอกเด็ก
ผมก็ขอโทษด้วยครับ เพราะผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆครับผม
แม็กเล็กเหยียบกลางแม่รถเหมือนพอดี
นี่ครับ เช้าๆอยู่กับช่างพงครับผม
แกเป็นอาบน้ำอาบท่าสมอง
เมื่อวานนี้เจ๊จะให้ผมถอยถอยรถนะชิดบอกโหผมไม่ถอยแล้ว
ๆแล้วมาคิดอะไร
อืม
แล้วเสียคิดมาเมื่อไหร่อ่ะ
มาหอดเมื่อวานนี่ครับ
ตอนเย็นน่ะดิ
ครับ
นี่ครับ ช่างประจำอู่ แต่ที่เห็นวันนั้นที่ผมลงคลิปไปวันนั้นผมก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆครับผม อ่าผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเพิ่งเคืองกันนะครับ ไปไซเนี่ยมาเนี่ยปะ
วันนี้ไปจระบี แล้วก็ซ่อมแอร์
อืม เปลี่ยน
เติมน้ำยาแอร์
ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับป๋า
จระบี
มวยซุ่มครับผม มวยซุ่มครับผม ซุ่มมาขับหกล้อตั้งนาน พอเทรลเลอร์ว่างโดดขึ้นปุ๊บเลยครับ โอ้โหนี่มวยซุ่มครับผม ไม่ต้องคุยให้เสียเวลาใช่ไหมป๋า
มาจากค่ายจิตเมืองนนท์
มันจะค่ายกิจมังนนท์อี อย่าไปค่ายนั้นดิ เหมือนว่าคันนี้จะตีกลวยเก่ามาไว้นะครับ ใช่ไหมเอ่ย รอยตีกลวยแล้วเนี่ย
ก็เบิ่งมันว่าเมื่อยสุ่มอยู่
ใช่ไหม
แต่ว่ามันจะไข่จิตเมืองนนท์ไข่
นี่ครับ เครื่องหกสูบครับผม เอช โอ เจ็ด ดี ครับผม ค่าสงสัยสงสัยตรงไหน พิมพ์เข้ามาได้ครับผม เครื่องตัวไหนตัวไหน แต่ช่างพงก็เลยตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าให้เช็ค
ไอ้ไอ้ตัวนี้เรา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 ขัดให้มันเรียบเหรอครับหรือยังไง
ให้เช็ค
ขัดให้มันให้มันให้มันเรียบอะครับมันสะอาดที่สุดเลยครับ
อ๋อ
เพราะพวกนี้มันรอยถ้ามันเป็นเงี้ยเดี๋ยวมันจะข้าม
นี่ครับ
อย่างเรายกรถเล็กมาทำในอยู่ประมาณเท่าไหร่ช่างไง
รถเล็กเหรอ จะทำอะไรมัน
นี่ นี่เนาะช่างพงสมัยสมัยเมื่อก่อน สมัยก่อนตอนที่ผมเป็น ฝึกช่างอ่ะ อยู่บางน้อย เขาไม่ให้ผมมายุ่งแบบนี้เลยนะเขาไม่ให้มาดูด้วย
เหรอ
ไม่ว่าจะเช็ควาล์วจะอะไรก็ช่าง เขาไม่ให้เรามานะเลย เขาให้เราไปเขาเช็ควาล์วเขาเช็ควาล์วอยู่ข้างหน้าเครื่องใช่ไหม
ให้เราอยู่
เขาให้เราอยู่ข้างหลังกระตุกล้ออย่างเดียว
อ่า ส่วนมากส่วนมาก
ส่วนมาก
เขาจะเขาจะลบความรู้ไม่ให้เรามีความรู้
เขาจะล็อกความรู้ครับผม สมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้ถ้าอยู่กับช่างพงไม่มีปัญหาครับ
เขาไม่ห่วงเขาห่วงวิชา
อยากอยากดูไม่มีห่วงวิชาครับผม เมื่อก่อนผมจะพูดให้ฟังนะครับ เมื่อสมัยก่อน เมื่อสมัยสิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว เมื่อตอนผมอยู่ที่
ทำรถอยู่ที่ของซี่ว่าครับ
อยู่ที่
ให้สอยลำด้วย
อยุธยานะครับ ผม ผมอ่ะเป็นเด็กเด็กเด็กช่าง ตอนนี้เขาฟิตเครื่องกัน เนี่ยหัวนี่ไม่ชนะโนหรอก สั่งให้เราหยิบกุญแจมาไม่พอใจตี ตีด้วยกุญแจเลยจริง อันนี้พูดจริง จริง สมัยแต่ก่อนเขาเถื่อนนะ ช่างแต่ก่อนอ่ะ หยิบมาหยิบมาหยิบกุญแจไม่ถูกตีโป๊ะตีโป๊ะเลย สมัยก่อนอ่ะ
เขาให้จำไหม
เออ พอเราหยิบมาตีหยิบมาไม่ถูกตีเรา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 ไม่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 ได้มาแตะแบบนี้หรอก ไม่ได้มาเห็นแบบนี้หรอก
นี่หรอ ไม่เอาหรอกมึงเยี่ยม
เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นทุกวันนี้เรียบร้อย จริง เขาห่วงวิชาจริงเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนเขาห่วงวิชานะ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม อยู่ที่บริษัทเป็นวันอาทิตย์ก็หยุดกัน เจ้าคันนี้ เมกาคันนี้ก็สงสัยจะจอดยาวครับผม เขาทำเสร็จยัง เปลี่ยนบูทตัวหลังนะครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง อ๋อ เสร็จแล้วครับ นี่ครับทำบูทตัวยกล้อใหม่ครับผม คันนี้ยกล้อไม่ได้นะครับ ทำบูทตุ่งลมใหม่ครับถอด ถอดกันเห็นรอยถอดอยู่เนาะ วันนั้นผมก็ไม่ได้ทำคลิปครับผม นี่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กับ ผมบ่าวก็อต หกล้อซิ่ง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แต่วันนี้จะทำช่างพงจะประกอบเดี๋ยวจะถ่ายกับช่างพงทั้งวันแล้ววันนี้ ก็จะดูกันไปเรื่อยๆ ช่างพงไม่ห่วงวิชาครับผม อยู่กับช่างพง ช่างพงจัดให้ตลอด โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับผม